วัดร่องขุ่นในวันนี้นะครับมีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับแล้วที่ผมทราบก็คือพวกเขาไม่มีวันหยุดเลยเท่าที่ไปถามเนี่ย ไม่เคยเห็นพวกเขาบ่นอะไรเลยสักคำนะครับกับการทำงานที่นี่ไม่เคยแสดงอาการเหน็ดเหนื่อยใดๆเลยผมอยากรู้จริงๆครับว่าอาจารย์เฉลิมชัยท่านทำยังไงทำให้คนงานวัดทั้งร้อยกว่าคนเนี่ยอยากทำงานให้ท่านได้มากขนาดนี้
พนักงานทุกคนต้องเคยโดนทุกคนนะครับ
ท่าทางเปิ้นมันจะออกอูดังเสียงดังอย่างเงี้ยบางคนก็หาว่า
ดุ ก็ดุ
งานศิลปะเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มึงต้องใช้ใจทำการที่มึงจะทำงานศิลปะและมึงมีลูกศิษย์ลูกหาที่มึงจะให้เขามาช่วยงานมึงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ที่ยากโคตรๆเลยสำหรับการนำคนตั้งมากมายแล้วมาอยู่ร่วมกันตั้งร้อยกว่าชีวิตมึงรู้ไหมในขณะที่กู มาที่นี่แล้วก็ประกาศให้ชาวบ้านฟังว่ากูจะสร้างวัดนี้ให้ยิ่งใหญ่ระดับโลกคนจะแห่มาที่นี่ภายในสิบปีข้างหน้าแล้วสิบห้าปีคนทั้งโลกจะรู้จักวัดนี้แล้วยี่สิบปีมึงไม่ต้องพูดถึงวัดกูดังระดับโลก ไม่มีใครเชื่อกูเลย และแม่งก็บอกว่าไอ้หาที่ขี้โม้แล้วมึงรู้ไหมกูเริ่มต้นจากคนสี่ห้าคนแล้วเดี๋ยวนี้กูมีคนร้อยกว่าคน มึงรู้ว่าจากที่กูจ่ายเดือนละแค่ประมาณหลักหมื่น แล้วก็ขึ้นมาหลักเดือนละล้านกว่าบาท แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนน่ะ ได้ทำงานศิลปะแบบมีความสุข กูเป็นคนทำงานศิลปะกูต้องการความสุขเมื่อกูสุขสบายใจกูไม่เดือดร้อนเงินทองกูมีชีวิตอยู่เป็นสุขกูก็ทำงานศิลปะได้ดีดังนั้นลูกศิษย์กูทุกคนเขาต้องหนึ่งคือ ชีวิตครอบครัวเขาต้องดี เขาต้องมีสตังค์ เขาต้องเลี้ยงชีวิตตัวเขาเองได้ เขาอยากมีรถเขาต้องมีได้แต่สุดท้ายเงินเดือนเหล่านั้นสตังค์สวัสดิการก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่กูสอนเขากูบอกเขาทุกคนว่า เขาคือหนึ่งในผู้สร้างมึงเห็นไหมเสื้อติดข้างหลังเขาทุกคนเขียนว่าหนึ่งในผู้สร้าง เขาคือความสำเร็จไม่ใช่กูเขาทุกคน รวมใจเป็นหนึ่งเดียว
ความรู้สึกของผมเนี่ย ผมอยู่กับเปิ้นมาก็เมินอยู่ เปิ้นใจดี แต่ท่าทางเปิ้นมันจะออกอู้ดังเสียงดังอย่างเงี้ย
สำหรับคนที่มองอาจารย์ถ้าเห็นอาจารย์แล้วว่าอาจารย์ดุก็คือดุท่านดุจริง แต่ถ้าเราอยู่กับอาจารย์รู้จักอาจารย์ท่านไม่ดุ
เขาเสียงดังเท่านั้นครับผมแต่เนี้ใจดีครับผมรักลูกน้องทุกคน
บางคนก็กลัวเนาะ ผมเนี่ยเป็นคนที่โดนโดนบ่อยที่สุด แต่ว่าผมว่าเป็นการที่เปิ้นอู้ดังเนี่ยเป็นการที่สอน
พนักงานทุกคนต้องเคยโดนทุกคนนะครับแต่ว่าแกเราแกด่าเราคือว่าแกสอนเราครับผม
หลังจากดุแล้วก็เปิ้นก็ชมเขาอยู่ว่าเออ เออดีขึ้นว่ะเออเขาท่าอะไรจริงเข้าใจแล้วยิ่งเข้าใจงานเขาก็มีกำลังใจขึ้น
เอออีสิวะเออดีขึ้นมาแล้วอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยเราก็พอมีกำลังใจขึ้นมาละ
กูให้ความเป็นธรรมแก่ทุกคนเสมอภาค กูมีความรักต่อเขาเสมอภาคกันกูไม่แบ่งชนชั้นว่าไอ้เหี้ยนี่จบปริญญาตรีไอ้เหี้ยนี่มีการศึกษามากกว่าไอ้นี่ไร้การศึกษาไอ้นี่เป็นคนล้างห้องส้วมไอ้นี่เป็นคนสวนไอ้นี่เป็นคนเก็บขยะเขามีสารภาพที่เท่ากันนี่คือสิ่งที่กูสอนเขาให้เขาอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความสุขแล้วก็สร้างงานศิลปะให้แก่ประเทศชาติเมื่อกูตายมึงต้องทำต่อเพื่อประเทศชาติกูเตรียมเงินไว้กับมึงไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่ามึงอย่าหนีจากวัดนี้มึงจงทุ่มเทให้แก่ประเทศชาติมึงอย่าเห็นแก่ตัวมึงจงเห็นแก่ประเทศชาติของมึงเป็นสำคัญมึงต้องสานต่องานของกูไปอีกสามสิบปีห้าสิบปีข้างหน้ารุ่นต่อรุ่นเราสร้างคนรุ่นใหม่มากมายที่นี่มึงรู้ไหมมึงรู้ไหมนี่คือการสืบทอดเป็นสกุลช่างของเฉลิมชัยมึงรู้ไหมกูสร้างสกุลช่างของกูให้แก่ประเทศชาติของกูกูคือคนที่ปกครองคนได้ดีที่สุดกูบริหารจัดการได้ดีที่สุดกูเป็นคนที่มีความยุติธรรมมากที่สุดและกูเป็นคนมีเมตตามากสูงสุดมึงรู้ไหมสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้ทุกคนนั้นทำงานด้วยความสุขมึงเห็นว่ามึงจำไว้เลยการบริหารปกครองที่ดีที่สุดนั้นมึงต้องเป็นคนดีที่สุดก่อนมึงต้องทำมากกว่าเขามึงต้องดีมากกว่าเขามึงมีลูกน้องสามร้อยคนสามพันคนก็ได้มึงปกครองได้ทั้งหมดถ้ามึงเป็นคนดีเมื่อมึงเป็นทุกข์คนหนึ่งกูจะเป็นทุกข์ร่วมกับมึงมึงรู้ไหมนี่คือวัดร่องขุ่นกูทุกคนที่นี่ ถ้ามึงลำบากเมื่อไหร่ มึงจงพูดในที่ประชุมแล้วทุกคนจะช่วยมึง เมื่อแม่มึงตายพ่อมึงตายพวกเราจะช่วยมึงมากกว่าชาวบ้านของมึง ที่บ้านมึงด้วย
คงได้เห็นแล้วนะครับกับบทบาทนักบริหารของอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ หลักการของท่านเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้กับในทุกองค์กรเลยนะครับหรือแม้กระทั่งในครอบครัวของคุณผู้ชมเองนะครับ
ครับท่านผู้ชมมาติดตามกันมานาน ไอ้หมูไอ้หมู แฟนพันธุ์แท้ผมมันทุ่มเทตรงนี้มันทุ่มเทผมเป็นชีวิตที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไอ้หมูคิดว่าสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่ผมกระทำจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่รู้สุดยอดจริงหรือเปล่าติดตามนะครับกดอะไรนะสไครสเคยซับสไครบ้าบอคอแตกอะไรกดติดตามมาหน่อยครับแล้วพบกันพบกันติดตามไปเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆ